กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมามีรุ่นเจ้าสัวกับรุ่นชนะจน หกห้า มาอัปเดตนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่จือยังพอเหลืออยู่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับผม โอเคเริ่มด้วย เอ่อชนะจน หกห้า หลวงพ่อพัฒน์ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ตอนนี้ก็คือราคาก็ลงลงมานะ นี่ ชดึบ อันนี้เป็นเนื้อเอ่ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์แบบ แบบเต็มเต็มวงเนาะแล้วก็ลงยาจีวรแล้วก็ลงยาหลังพัดยศด้วยนะ ลงยาหลังพัดยศนี่น่าจะมีแค่เนื้อนี้เนื้อเดียวมั้ง เหมือนแบบเป็นเนื้อลูกรักนะแล้วก็เลย <laughs> ก็เลยลงยาหลังพัดยศดูสิสวยงามช่ำๆนะตอกเอาอ่างชัดเจนนะผมเอาอ่างชัดเจน อัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะนี่ จมูกสวยๆ อันนี้เป็นบล็อกอะไรเอ่ยอันนี้บล็อกลายเซ็นด้วยนะ บล็อกลายเซ็นด้วยบล็อกลายเซ็นด้วย นี่นะ เอาเท่าไหร่อ่ะลูกพี่อยากได้เท่าไหร่ก็ทักมาแล้วกันพันนิดๆอ่ะนะลูกพี่ ชนะจนหกห้าก็ ถือว่าลงมาเยอะอยู่ก็เหลือเหลือพันนิดๆเท่านั้นนะฮะ ส่วนพวกยาแดงอะไรพวกนี้ก็ยัง เอ่อยังไม่ราคายังไม่ไปไกลเท่าไหร่นี่มีห่วงเชื่อมเงินด้วยนะ เดี๋ยวดู อันนี้คือทักมาสอบถามได้เลยนะครับ พันนิดหน่อยพันนิดหน่อย อันนี้อัปปาก้านะครับนี่อัปปาก้ายาแดง จมูกสวย บล็อกลายเซ็นนะครับ ลงยาช่ำๆเลย นี่ด้านหลังนะไปดูเลขหน่อยสิ โอ้เลขสวยนะสี่สี่ศูนย์ รวมมันได้แปด เลขรวย นะครับนี่ชนะจน ก็สร้างไม่เยอะนะครับผมชนะจนเนี่ยสร้างถือว่าสร้างไม่เยอะนะแล้วก็ อืม เก็บได้นะมีเท่าไหร่ห้าหมื่นเหรียญได้ไหมอืมประมาณนั้น ห้าหมื่นเหรียญนี่ถือไม่เยอะแล้วนะ <laughs> สู้รุ่นใหม่ๆแบบล่าสุดล่าสุดไม่ได้เลยนะ อันนี้บล็อกน่าจะธรรมดานะอันนี้นะ เอ่อเป็นเนื้อชนวนนะผมนะต่อเก้ารอบลงยาขอบขาวนะ รายการนี้ก็ ถือว่าเป็นรายการ ที่คนชอบอยู่นะเพราะว่าเป็นเนื้อชนวนแล้วก็ลงยาขาวด้วยขอบ สี่หกเก้า นี่เนื้อชนวน ต่อเก้ารอบ นะต่อเก้ารอบแล้วก็ลงยาขอบขาวรายการนี้ก็เมื่อก่อนนะคือขึ้นไป สองพัน กว่าบาทนะตอนนี้ก็เหลือพันนิดหน่อย ส่วนรายการนี้ เป็นชนวน เอ่อห่วงเชื่อมเงิน ใช่ไหม เดี๋ยวดูสิ ชนวนโบราณห่วงเชื่อมเงินหน้ากากอัปปาก้านะเออ นี่หน้ากากปากกาต่อเก้ารอบ เลข code number หนึ่งสี่เก้านะครับ บล็อกอะไรเอ่ย บล็อกลายเซ็นนะ อันนี้ บล็อกลายเซ็น หน้ากากปากกาโอเค จมูกสวย ต่อเก้ารอบนะผม ตรงนี้นับได้สิบรอบ สิบโอ สิบ สิบครั้งกันเนี่ย ตรงนี้ นี่ห้าเนาะ นี่สี่ อ่ะ โอเค ผงเชื่อมเงินนะ ราคาก็เมื่อก่อนก็ทะลุ สองพัน กว่าบาท ตอนนี้ก็เหลือพันนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ไป มี มีเข้ามาแค่สี่องค์นะ สำหรับชนะจนหกห้านะ มีทั้งหมดสี่องค์ด้วยกันที่เข้ามาใหม่ ชึบ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นเจ้าสัวนะผมนะ ราคาก็ไม่แพงนะพี่นะ อืม ราคาไม่แพงก็เดี๋ยวนี่ มีอันนี้อันเดียวที่ราคาแพงกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาสามสีนะ อันนี้คือแพง เอ่อ รายการบนๆ แล้วก็อันนี้แพงเลขด้วย เดี๋ยวให้ดูว่าเลขสวยขนาดไหน นี่นะ ลงยาช่ำๆ ลงยา เอ่อ พญานาคสวยๆนะฮะ ลงยาสามสีนะ จมูกมีรอยสะกิดนิดๆเนี่ย นี่มีจุดดำๆนิดหน่อย อันนี้น่าจะเกิดจากบล็อกนะ น่าจะเช็ดออกด้วย อืม นี่ด้านหลังนี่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 เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนี่เป็นไง อันนี้เลขสวย รายการบนอัลปาก้าลงยานะ อันนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เลขสวยสุดๆ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ไปหาจากไหนอีกพี่เอ้ย นะ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีอะไรบ้าง มีอันนี้ทั้งหมดสามเหรียญนะผมนะ อ่ะ ทองแดงลมน้ำตาลหน้ากากทองทิพย์หลังชนวนเนี่ยมีสามเหรียญด้วยกัน เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาท อ่ะ มาดูว่ามีเลขอะไรบ้างนะฮะ ก็จับจองได้นะครับ ให้ดูจมูกก่อน อ่ะ จมูกสวยเด้อ อันนี้ ชดึบ ด้านหลังหน้ากากชนวน เลขหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สามนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สาม องค์ละสามร้อยห้าสิบบาท ดูจมูก อันนี้ องค์ที่สอง ชดึบ โอเค จมูกสวย ชดึบ อ่า นี่เลขสี่หลักนะ เจ็ดห้าเก้าสอง นะครับ เจ็ดห้าเก้าสอง ต่อไป เออตัวนี้ก็จมูกสวย ไหนดูด้านหลังซิ หนึ่งสี่ห้าเออใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งอะไร หนึ่งสี่สี่ศูนย์สี่เอาเลขสวยเฉยหนึ่งสี่สี่ศูนย์สี่โอ้สี่เยอะแท้ นี่ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มีสามองค์นะอันนั้นแล้วก็มาต่อมาเป็นเนื้อสำริดหน้ากากอัลปาก้าหลังชนวนนะครับ มีทั้งหมดสามองค์เหมือนกันองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะจมูกสวย ดูหลังสิ หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสามครับผม หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสาม ชดึบ อันนี้ก็ จมูกสวยไหนดูด้านหลังสิ หนึ่งหนึ่งสี่สามสองนี่ องค์ละสามร้อยห้าสิบนะครับ โอ้ มีอันนี้หลุดมารายการหนึ่งไม่ใช่มีอันนี้อันนี้เนื้อสำริดหน้ากากอัลปาก้าหลังชนวนมีสององค์นะ อืมมีสององค์มีสององค์ ส่วนอันนี้รายการนี้ เอ่อไม่ใช่สามร้อยห้าสิบแล้วนะครับอันนี้หลังชนวนร้อยแปดเนี่ยจะแพงกว่าปกตินะอันนี้อยู่ที่องค์ละสี่ร้อยนะครับ เนื้อทองแดงหน้ากากสำริดหลังชนวนร้อยแปดนะอืม อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นชนวนแบบเอ่อมวลสารเก่าของคุณบอยท่าพระจันทร์ที่เขาเอาไปรวมเนาะ เลขเจ็ดเจ็ดสามหกโอ้เลขสี่หลักซะด้วยอันนี้สี่ร้อยนะ อันนี้จะแพงกว่าห้าสิบบาทเองนะครับ ร้อยแปดชนวนหลังร้อยแปด นะต่อไปเป็นเอ่อทองแดงโบราณ ลงยาขอบหลังชนวนมีสององค์นะ ทองแดงโบราณ นะจมูกสวยงามนะนี่ หลังชนวนเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งหกเก้าแปดนะครับผมนะอันนี้ทองแดงโบราณนี่ลงยาขอบนี่ด้วยนะเห็นนะส้มเขียวลงยาพญานาคนะ ส้มกับเขียว ส้มเขียวส้มเขียว ชุบ อันนี้เลขโค้ดสองเก้าสี่หกสามนะอันนี้ อ่ะองค์สุดท้ายนะผมเป็นเนื้อสำริดลงยา เออไม่ใช่เนื้อทองแดงกระไหลทองลงยานี่ นี่จัดเต็มนะอันนี้ก็ลงยาพื้นช่ำๆเลยสวยๆนะ ชุบ แปดสาม แปดหกนี่แปดสามแปดหก ก็อันนี้ก็เอาสามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับลงยาเหลือองค์เดียวนะองค์นี้ นะตามนั้นนะครับผมส่วน หลวงปู่จือก็ยังเหลืออีกประมาณสักสิบกว่าองค์นะครับ ชอบชอบรายการไหนก็มา มาบอกได้นะครับผมอย่างรายการนี้ก็คือลดลดไปเลยนะสำหรับอัลปาก้านะนี่เนื้ออัลปาก้าเด้อ ลงยาแบบไล่สีนะเป็นสีเลมอนนะครับ สองพิมพ์ นะสองพิมพ์ด้วยนะอันนี้คู่หนึ่งเอาไปคู่ละ สี่ร้อยแล้วกัน นี่เอาไปคู่ละสี่ร้อย อันนี้ก็คู่ละสี่ร้อยเหมือนกัน นี่นะ คู่นี้ก็สี่ร้อยนะผม อัปปาก้าทั้งสองคู่เลย นะ ส่วนคู่อื่นๆ ใครอยากได้ไหนก็เดี๋ยวลดให้ ถ้าอยากได้นะ ทักมาได้เลย ครับผม เหลือเท่านี้แล้ว โอเค ไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเจริญพรบนแล้วกันเนาะ บางตอนนี้ราคาลงนะ แล้วก็ มีเข้ามาใหม่ สามสี่ องค์อยู่นะ สำหรับทองแดงนะครับ โอเค เจอใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ